สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกุญแจล็อกประตูบานเลื่อนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นประตูนะครับบานเลื่อนตัวนี้จะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะฮะ sliding door lock นะฮะ รุ่นนี้จะเป็น number นะฮะ 2KLL นะครับที่ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับอันดับแรกผมก็จะดูรุ่นก่อนนะครับก็น่าจะมีรุ่นไม่กี่รุ่นนะฮะตัวนี้ความกว้างก็2เซน8มิลนะฮะตัวนี้ 2.8 เซนเนี่ยฮะตัวนี้ ความยาวนะครับ19นะครับ19เซนเทียบรุ่นเลยฮะอาจจะไม่ได้ยี่ห้อเดิมนะฮะตัวนี้ใช้ของตัวนี้เลยอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็เนี่ยฮะผมซื้อมา2ชุดนะฮะนี่ฮะผมแกะไว้ชุดหนึ่งละนี่ฮะ อันนี้สำหรับใส่ล็อกด้านในนะครับตัวนี้ อันนี้ใส่ด้านในนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะ นี่อยู่ด้านนอกนี้นะฮะใส่ประมาณนี้นะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยเทียบรุ่นได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับประกบกัน อุปกรณ์ก็มี2ตัวนี้แล้วก็ยังมีนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับเป็นตัวล็อกเดี๋ยวจะล็อกไว้อีกข้างหนึ่งไว้ล็อกนะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย แล้วก็จะมีสกรูนะฮะสกรู4ตัวนะฮะแล้วก็มี ลูกกุญแจนะฮะ เดี๋ยวเราก็ถอดตัวเก่าก่อนนะครับถอดตัวเก่าตัวนี้ออกก่อนนะครับก็มีอุปกรณ์เครื่องมือก็มีไขควงนะครับไขควงเดี๋ยวผมไปถอดสกรูด้านในออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็หาลายออกนะครับบิดออกนิดนึง พอดีเขาเจาะฟิตมากเลยครับตัวนี้ ออกมาได้แล้วนะครับตัวนี้อันนี้จะเอาออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบตัวใหม่เข้าไปเลยครับ สำหรับตัวนี้ก็ตรงสืออยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้ solex นะฮะตัวนี้รู้สึกจะเข้ายากนิดนึงนะครับแต่ผม คงไม่ต้องซ้อร่องใหม่ละ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ออกก่อนถอดตัวนี้นะครับตัวนี้รู้สึกจะหนานะครับ อันนี้จะบางนิดนึงตัวนี้จะหนา เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับ ครับก็จะมีแหวนรองอยู่นะครับตัวนี้ก็มีแหวนรองมีน็อตนะครับตัวนี้อันนี้ถอดได้นะครับตัวนี้ถอดได้อันนี้เลื่อนได้นะครับมาด้านหน้าด้านหลังได้นะครับตัวนี้สำหรับประตูอีกฝั่งหนึ่งถ้าล็อกอีกฝั่งหนึ่งเราก็กลับลำได้นะครับกลับข้างมาฝั่งนี้ก็ได้เงี้ยล็อกเงี้ยทีนี้เราล็อกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ก็ใส่ตรงล็อกนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแหวนรองเฉยๆนะครับตัวนี้พอดีผมกะแล้วว่า ตัวนี้มันอยู่กึ่งกลางพอดีก็เลยไม่ได้รองด้านในนะครับตัวนี้ นี้เราก็ใส่เข้าไปเลยพร้อมแหวนรองน็อตนะครับ อ้าวได้แล้วครับตัวนี้ต่อไปเราก็จะใส่นะครับประกับที่เสียบกุญแจด้านนอกนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ตรงกันนะครับตัวนี้ ทีนี้เราก็สกรูตัวนี้นะครับ ก็พยายามหารูให้เห็นนะครับตัวนี้บางทีมันก็เลื่อนนิดๆหน่อยๆ อันนี้เราก็ขันไขควงเลยครับทีนี้ไขควงขันเข้าไปเลย ยังไม่แน่นนะครับตัวนี้ ตัวล่างนะครับตัวนี้ ก็จัดให้เข้าร่องเดิมนะครับตัวนี้อยู่กับรอยเดิมนะฮะที่เขาประกอบไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ ลองสไลด์ดูก่อนนะครับ นี่ล็อกนะครับ นี้ปลด โอเค ทีนี้ก็ลองเสียบลูกกุญแจดูนะครับทีนี้ โอเคได้นะครับตัวนี้มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับตัวนี้ นี่เราก็ถอดออก อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับปรับได้นะครับตัวนี้ ก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับตรงรูเดิมอันนี้เดี๋ยวเราปรับได้นะครับตัวนี้ปรับได้ถ้ามันไม่ตรงเราก็ปรับไม่ต้องแน่นมากนะครับตัวนี้ ผมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องเลื่อนประตูก่อนนะครับ สูงไปนะครับตัวนี้ได้ไหม โอเค นี่ก็ล็อกแล้วนะครับตัวนี้ โอเคแสดงว่าได้ละตัวนี้เราก็ล็อกเลยนะครับตัวนี้ โอเค นี่เรียบร้อยทีนี้ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับทีนี้ลองทดสอบดูก่อนนะครับปิด ยังไม่ตรงล็อกนะครับตัวนี้ โอเคล็อกได้นะครับตัวนี้ โอเคได้แล้วครับอ้าวก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับก็เป็นอันเสร็จละทีนี้ก็เสร็จละ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ